สวัสดีครับ สวัสดีชาว Seed นะฮะ กลับมาเจอกับผมนะฮะวันนี้ก็มีหนึ่งศิลปินนะฮะถือได้ว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่แกะกล่องมาสดๆร้อนๆมาหาเราที่ Seed เลยนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เป็นใครชื่ออะไรยังไงแนะนำให้ชาว Seed เลยครับ
ครับผมก็ชื่อ I'm Blac นะครับก็ตอนนี้ออก single ใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือชื่อ One Sip One Kiss นะครับผมก็จะเป็นเพลงสไตล์ อาร์ แอนด์ บี Hip Hop ครับ
ครับผม ตัวก็ขาวนะทำไมชื่อ I'm Blac ล่ะครับ
อ๋อจริงๆแล้วมันเป็นคอนเซปต์เฉยๆ
เป็นคอนเซปต์นะฮะอ่ะ
ใช่ครับผม
มากับเพลงที่ชื่อว่า One Sip One Kiss เป็นยังไงเนื้อหาของเพลงนี้ครับ
One Sip One เนื้อหาของเพลงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นสไตล์แบบว่าจีบสาวในผับนะครับผมก็จะเป็นเหมือนแนวๆแบบว่าชวนเขา drink นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผม
อืม ชวนเขาจิบแล้วก็จะได้พาไป
ครับ ใช่ครับ
kiss สักหนึ่งที
ประมาณนั้นครับ
อ่า อ่ะ แล้วตัวเพลงกับแนวเพลงนี่เห็นบอกว่าเป็นแนวฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี อย่างเงี้ยครับเป็นยังไงลองอธิบายให้ฟังหน่อยดีกว่าครับ
ใช่ครับ ก็แนวเพลงนะครับก็จะเป็นเหมือนจะมีกลิ่นอายของอ่า อาร์ แอนด์ บี แล้วก็ฮิปฮอปประสานกันนะครับผมก็จะมีความเหมือนเป็นการรวมของสองสองแนวเพลงมารวมกันในเพลงนี้นะครับผม
ครับ ครับ นี่ผมแอบสืบทราบมานะครับว่า I'm Blac เนี่ยนะฮะ เป็นนักเต้นที่เก่งมากๆด้วย
อ่า
แต่ก่อนนี้เคยเป็นอะไรนะ cover dance ครับผมของอะไร
cover dance มาก่อน
ทู บี เอ็ม ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า งั้นวันนี้มาที่ Seed ของเราโชว์สักหนึ่ง step ให้ผมได้เห็นไหมฮะ
ได้เลยครับ
โอ้โห ผมหลบก่อนนะฮะ
นะฮะ ครับผม
เอาละครับ เราไปเที่ยวผับกันดีกว่า shuffling <laughs> อ้าว โอ้โห นี่แค่เต้นแค่นี้ผมว่าก็เจ๋งแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ยังไงสุดท้ายแล้วกันนะครับ ให้ I'm Blac ฝากผลงานดีกว่านะครับ ว่าชาว Seed จะติดตามได้ที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ได้ครับก็ยังไงก็อยากฝากผลงานของเพลงของผมด้วยนะครับฝากได้ที่อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับผม slash amblack นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ริชเรคคอร์ด ดอท คอม ครับผม
นี่นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆคร
ครับขอับคุณมากครับ
บ ติดตามให้ดีที่ Seed ของเราครับ